ที่เหลืออย่างน้อยก็ 1,000 ละวะ มาขอปังๆหน่อยแล้วกันแล้ว มาดิครับ มาดิครับ540อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งดอกนะออกมาอีกหรือเปล่า โอ้โหไหลกันไปยาวๆนะครับมวยไทยของเราเอาดิวายหัววายท้ายจ่ายเท่าไหร่ดอกนี้ 2,800 เลยเหรอเฮ้ย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่องเฮียโก๋No.1เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาลุยกันในเกมมวยไทยแชมเปี้ยนนะครับผมลุยเลยดีกว่านะครับผมพกทุนมา200ก่อนอื่นก็ดูการจ่ายก่อนสักหน่อยนะครับใครรับชมอยู่ก็ดูกันเพื่อความมันและบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปทำตามนะมาเกมนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Y นะครับเป็นการจ่ายด้วยนะเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับก็มี scatter เป็นรูปนักมวย2คนแบบนี้นะครับรองลงมาก็จะมี นักมวยฝ่ายแดงนะครับผมแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินไล่เรียงลงมานะหมัดซ้ายหมัดขวาสีแดงสีน้ำเงินกางเกงนักมวย2สีนะครับเรียงมาการจ่ายตามนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ Y นะครับปรากฏให้ ในเกมเลยนะครับก็ถ้า combo กันก็จ่ายตามนั้นนะครับสะสม scatter เข้า feature การหมุนฟรี8รอบไปเลยนะครับใน feature ก็จะมีนะนักมวยฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินโผล่ออกมาก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับก็จะไล่ไปการจ่ายตามนี้นะครับมีทั้งหมด20วิธีนะครับดูกันคร่าวๆแล้วกันตามนี้นะครับก่อนอื่นก็ลุยเลยแล้วกันนะครับพกทุนมา200ก็ ลอง bet 5น่าจะพอนะเกมนี้มันเป็นเกมนะครับที่มี Y ล็อกมาให้นะครับมาเดี๋ยวจัดไป auto และเทอร์โบไปก่อนเลยแล้วกันสัก30หมุนนะครับแล้วมาลุ้นกันวันนี้นะนักมวยฝ่ายไหนนะครับผมจะนะได้แชมป์ไปนะครับผมขอกำลังใจเป็นไลค์คนละ1ทีด้วยนะครับวันนี้ก็มาแล้วนะครับโอ้โหไอแดงกับน้ำเงิน เปลี่ยนเป็น Y ให้แบบนี้นะครับแล้วเด้งขึ้นมาหน้าจอก่อนเลย100บาทนะจาก bet 5นะครับเอามาทีก็จ่ายโหดขนาดนี้เหรอมาลุ้นกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับมา เอากำไรไปก่อนแล้วกัน30บาทนะครับอยากรู้เหมือนกันว่า มวยไทยวันนี้นะครับจะเข้าดีเข้าปังหรือเปล่ามา30ทีนะแล้วมาอีกแล้วนะฝ่ายแดงมาแล้วนะครับเท่าไหร่25แล้วมาเป็นน้ำเงินต่อ2ทีติดๆนะครับแล้วมาอีกทั้งจอโอ้โหออกบ่อยมากๆนักมวยของเราเอาดินะครับจัดมาแล้วนะวายล็อกผมบอกแล้ว150บาทนะครับผม จากนักมวยทั้งสองฝ่ายนี้ได้เรื่องอยู่นะเบ็ด5นะครับมา ลุ้นกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมวันนี้มาดูเกมนี้นะนักมวยของเรานะครับ โอ้โหเข้าดีเข้าปังขนาดไหนแล้วมาแล้วเป็นไง2ตัวก่อนไอ้แดงแหมไม่ได้ทำงานไปนะครับวายแล้วอ้าวได้ scatter 4ตัวว่ะ4ตัวได้กี่หมุนเนี่ย12หมุนไปเลยมา โอ้โหเกมนี้ feature เป็น Y ล็อกซะด้วยนะครับขอสวยๆเลยแล้วกัน Y เนี่ยเรียงกันมาดีๆ แล้วยังไงล่ะรูดไปก่อนแล้วนะ12ทีแล้วโอ้โห กี่คนวะเนี่ยนักมวยเต็มจอไปดีแบบนี้นะครับเด้งขึ้นมาแล้ววายล็อกของเรา เอาเข้ามาแล้วนะครับ395แล้ววายมาขนาดนี้9หมุนที่เหลือยังไงก็ได้ตังค์แน่นอน ได้เป็นตังค์แน่นอนตอนนี้มายังไงก็จ่ายนะครับ <laughs> ยังไงก็ได้ดอกนี้อีกเท่าไหร่130นะครับเบ็ด5มาอีก7หมุนก็โอ้โหดูดิอย่างน้อยก็ดอกละ100แหละตอนนี้มาอีกเท่าไหร่147นะครับ ดูดิอีก7ทีก็น่าจะ700-800นะได้อยู่นะครับบอกแล้ว ปังปังเกมวายล็อกแบบนี้นะครับถ้าเข้าหมุนฟรีทีนี้กำไรดีๆแบบนี้เลยนะครับมาจัดไปอีก1ดอกนะออกมาแล้ว127นะครับบวกมา1,000กว่าแล้วด้วยดิ มาซัดเข้าไปนะครับไม่ต้องลุ้นให้เมื่อยนะถ้าวายโผล่มาแรกๆขนาดนี้นะครับบอกโอ้โหเอาไปปังๆเลยแล้วกันมาซ้ำกันต่อนะครับขอดูอีก4ทีที่เหลือว่ายังไงแล้ว มีวายแถวสุดท้ายแซมมาให้นะครับจัดไปอีก125นะมาเป็น100นะครับผม100ทุกดอกโอ้โหออกมาอีกแล้วดิเท่าไหร่ครับ135นะ โอ้โหปังปังว่ะวันนี้นะอีก3ทีที่เหลือนะหลับตาลุ้นก็ได้ตังค์ครับผมโอ้โหเอาดิอย่างปังนะนักมวยของเรานะครับมาเข้าอีกเปล่า มาแจ๋วแจ๋วนะครับไม่มีมาเพิ่มเลยวายได้มาอีกแล้วนะครับ132โห นักมวยของเรานี่เอาเรื่องจริงๆวันนี้ ขอเดือดเดือดอีกสักทีดอกสุดท้ายมาไหม บอกแล้วยังไงก็ได้นะครับจ่ายมาดิรอบนี้อีก137เด็ดทุกดอกบอกเลยนะวายล็อกปังๆนะครับมากันนำไปเท่าไหร่รอบนี้ฟีเจอร์เข้านะที่ bet 5นะ 1,500นะครับเกือบ 1,600 เป็นไงละ 1,500 พี่ว่าไงแล้วไปต่อดีครับยังไม่หมดโอ้โหจบ bet 5ไปที่ 2,000 มาเดี๋ยวไปกระหน่ำ bet 10ดูดิลองไล่ไปดูนะ โอ้โหลองดูสักหน่อยแล้วกันวันนี้นักมวยของเรานะครับเข้าดีจริงๆโอ้โหออกตัวไปที่ bet 5ก็มาเดือดแล้วนะมาซ้ำมันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับแล้วโผล่มา2คนว่าไงไอ้หนุ่ม อีก45บาทนะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ bet 10ก็ยังพอได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ เอามากี่ตัวเนี่ย 4-5 คนว่ะแล้วมาเด้งหน้าจอมาแล้วนะครับโอ้โหวายเข้าทั้งนอกทั้งในเป็นไงนักมวยอีก500นะ มาเดือดเดือดว่ะวันนี้ สายมวยนี่บอกเลยลองดูนะเกมวายล็อกแบบนี้นะครับ โอ้โหเข้าทีนี่บอกเลยมีเฮนะมันยิ่งกว่าเชมวยอีกนะครับผมมาสวยๆอีกสักดอกมีไหม จัดไปนะครับมีอีกไหมล่ะอีก10 บาทนะครับมาเก็บไปก่อนทีละเล็กทีละน้อยนะครับ โอ้โหแต่ว่าลูดคืนไปหลายทีเหมือนกัน มาซ้ำมันไปแล้วโผล่มาอีก3คนว่ายังไงแล้วโอ้โห ล่อไปดีทั้งแถวแจ๋วๆนะ200นะครับ มาแล้วดอกสุดท้ายไม่ได้จ่ายมาให้มาเดี๋ยวไปดู bet ยี่เลยดีกว่า โอ้โหเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะ เข้าดีจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยก็แล้วกันวันนี้ ลองดูสัก30 ทีดี bet ยี่วันนี้นะครับ โอ้โห 2,000 นี้ก็บวกมาเยอะแล้วนะแล้วมา2คนว่าไง80 บาทนะครับมาอยากลองปังก็ไปตำกันดูนะครับผมถ้าอยากปังก็ไปตำกันดูเดี๋ยวรู้เรื่องนะเกมมวยเกมนี้นะครับทีเด็ดของ PG ที่มีวายล็อกไว้ให้นะครับทั้งไหลนอกทั้ง feature แล้วโผล่มา3คนโอ้โห เด้งมาเท่าไหร่วะ440โอ้โหทีเผลอนะครับนะมาลุยต่อกันแล้วกันแล้วเข้า feature มาดิรอบนี้3ตัวนะ มาธรรมดาไปหน่อยว่า8หมุนเดี๋ยวลองลุ้นหน่อยแล้วกัน จะเท่า12หมุน bet 5หรือเปล่านะครับรอบนี้ มาก่อน2คนโดดเข่าลอยมาก่อนแล้วตอนนี้90 บาทมา มีอีกเปล่าออกมาหน่อย เข่าลอยมาอีกคู่นะครับรู้เรื่องไปดิดอกนี้เด้งมาเท่าไหร่210 บาทนะครับอยากได้อีกสัก 2-3 คนวัดแล้วมาดิ3คนจัดให้แบบนี้มาดิครับวายทั้งจอโอ้โห ขอบ่อยๆแล้วกันแบบนี้นะ695มา5ทีที่เหลือบอกแล้วหลับตาไปเลยเกมนี้นะครับมวยไทยแชมเปี้ยนนะครับโอ้โหเซียนมวยบอกเลยนะลองว้าวนะครับดูดิโอ้โหลุ้นยาวๆดิอีก500ดอกนี้แล้วมาเป็นอะไรอีกโอ้โหวายแถวสุดท้ายแจ่มๆนะครับอีก550ดึงเดือดอะมวยไทยนะครับไหลต่อไปอีก3ทีนะครับตอนนี้ โอ้โหเข้าทุกดอกผมบอกแล้วแล้วโอ้โหกางเกงนักมวยมาแถวสุดท้ายได้อีกเท่าไหร่500นะครับโอ้โหถ้าเฉลี่ยแล้วดอกละ500 2ทีที่เหลืออย่างน้อยก็ 1,000 แล้ววะมาขอปังๆหน่อยแล้วกันแล้ว มาดิครับมาดิครับ540อีก1ทีอีก1ดอกนะออกมาอีกหรือเปล่า โอ้โหไหลกันไปยาวๆนะครับมวยไทยของเราเอาดิวายหัววายท้ายจ่ายเท่าไหร่ดอกนี้ 2,800 เลยเหรอเฮ้ย นี่แค่วายเพิ่มมา2ตัวนะโอ้โหจะรั่วนะครับ 2,800 แล้วเก็บมาเท่าไหร่เบ็ดยี่รอบนี้เข้าดีมากๆนะครับ 6,225 นะอาจจะได้ไม่มากเท่าเกมตัวคูณโหดนั้นแต่ผมบอกเลยมันได้ชัวร์ๆเกมนี้นะครับมาอีก 6,200 โอ้โหนักมวยของเรานี่ฟิตจริงๆวันนี้โดดเข่าลอยนะสับศอกมาแต่ละดอกนี่โอ้โหออกมาปังๆนะครับแล้วเรียงกัน3ตัวไปไงใสๆนะมาให้ขนาดนี้แล้วนะครับโอ้โหบอกเลยนะแตกมาวาวมากนะวาวซ่านะครับนะมาอีก6หมุนนะครับลุ้นต่อแล้วกัน โอ้โหอีก2คนมาฝ่ายแดงของเรานะครับแล้วเอาเข้ามาอีก5คนปังปังดีครับสุดจอสุดใจสุดแถวโอ้โหแจ๋วจัด1,100โอ้โหนี่ นี่หมุนธรรมดาก็มาไม่น้อยนะครับดอกเป็นพันเหมือนกันนะแล้วซ้ำไปอีกดอกนี้โอ้โหดูดิ อีก205มาอีกแล้วครับนักมวยฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินบอกเลยว่าไม่ยอมน้อยหน้านะครับนะแล้ว แถวสุดท้ายไม่ได้จ่ายมาแต่ว่าบวกมาเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับสำหรับมวยไทยวันนี้ทุนแค่200โอ้โหกำไรไม่น้อยนะบวกมาหมื่นอีก800นะครับก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับรับชมกันอย่างนะความดูเพื่อความมันและบันเทิงนะดูเพื่อความเพลินเท่านั้นนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ